สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ได้สตรอเบอรี่มางามแฮงคิดฮอดลูกสาว เมือง ก็เลยคิดอยาก น้ำปั่นสตรอเบอรี่มาเฮามาเฮ็ดน้ำปั่นสตรอเบอรี่กัน สูตรพี่บอกอีกแล้วสูตรง่ายๆ น้ำแข็งค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลเชื่อมไว้แต่ว่ามัน อากาศมันเย็นแห้ง มันก็เลยแข็ง อย่าถ่วงด้วยว่ากินหวานฉันเป็นคนกินหวาน น้ำตาลบ่แล้วใส่น้ำผึ้งน้ำเด้อเพราะว่าบางเที่ยอยู่เนี่ยสตรอเบอรี่มันส้มค่ะส้มแห้งอีหลี โอ้หาหน่อยฉ่ำๆหวานๆบ่ต้องล้างเด้อค่ะเพิ่นล้างมาแล้ว <laughs> มันสะอาดแล้วอยู่นี่ โอ้ยมื้อวานน่ะฉันกินแล้วมื้อวานนี่มันหวาน ได้ล้างแน่ก็ได้เด้อ แต่ว่าฉันบ่ได้ล้าง ให้มันไปตายในท้องก็ได้เชื้อโรค เลือกเอาหน่วย ฉ่ำๆแน่เพราะว่าอยู่นี่ส้มค่ะ ใส่ไปเลย4หน่วย โอ้โห ซีมค่ะซีมมังกรโอ้ยน้ำตาล <laughs> หวานมากหวานน้อยคุณ พอดีแล้ว มือพญายมันเห็นไหม เป๊ะขนาด ใส่วิปครีมน้ำเนื้อค่ะจะเป็นคนมักวิปครีม พูนแล้วเนาะ เดี๋ยว เพื่อความสวยงาม เอาลงมาอุ้ยงาม ปาดเหรียญนี่เนาะ งามค่ะงามสตรอเบอรี่ ปู มาซิมค่ะ โอ้ยแซ่บพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ คันมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ มี ห้องครัวมักง่ายมีทั้งเพจแล้วก็ทั้ง YouTube สะดวกกันได้กับเขาเมืองได้เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเพจนำเด้อ